พระราชวังที่รัชกาลที่ 4 ทรงสร้างใหม่ในรัชสมัยของพระองค์ มีที่ใดบ้าง ภาพ พระที่นั่งไอสวรรค์ทิพยอาสน์การสมโภชและยกยอดพระที่นั่งไอสวรรค์ทิพยอาสน์เมื่อพ.ศ. 2445 พระราชวังที่รัชกาลที่ 4 ทรงสร้างใหม่ในรัชสมัยของพระองค์ มีที่ใดบ้าง เมื่อเข้าสู่สมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 พระองค์ทรงมีแนวคิดเสด็จพระราชดำเนินเยือนพสกนิกรในพื้นที่ห่างไกลจากเขตเมือง ทำให้ในสมัยนั้นมีการสร้าง พระราชวัง ทั้งในเมืองและหัวเมืองต่างๆสำหรับเป็นที่ประทับ พระราชวังที่รัชกาลที่ 4 ทรงสร้างใหม่ในกรุงเทพมหานครมีทั้งหมด 3 แห่งและตามหัวเมือง 7 แห่งซึ่งสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงให้ข้อมูลไว้ดังนี้ พระราชวังที่กรุงเทพมหานคร 1. พระราชวังประทุมวัน สร้างขึ้นในที่นาหลวงทุ่งบางกะปิ แต่ก่อนที่นี่มีบัวหลวงจำนวนมาก พระองค์จึงโปรดให้ขุดสระแต่งที่และสร้างวังน้อยเป็นที่เสด็จประพาสอีกหนึ่งแห่งที่พระราชวังแห่งนี้ ต่อมาวังนี้กลายเป็นวังของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจุฑาธุชธราดิลกกรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัย 2. พระราชวังนันทอุทยาน พระราชวังนี้สร้างอยู่ที่ฝั่งธนบุรี เหตุที่สร้างพระราชวังนี้ขึ้นเพราะรัชกาลที่ 4 ทรงมองว่าเมื่อพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเสด็จขึ้นครองราชย์ต่อจากพระองค์ จะต้องเสด็จมาประทับที่พระบรมมหาราชวัง หากพระราชโอรสและพระราชธิดาในพระองค์จะประทับอยู่ในวังหลวงต่อไปก็จะเป็นการกีดขวาง จึงตั้งพระราชหฤทัยสร้างพระราชวังนันทอุทยานขึ้น ภาพ พระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ 4 ฉายร่วมกับพระราชโอรสและพระราชธิดา พระองค์จึงโปรดให้ซื้อสวนเพื่อสร้างพระราชวังนันทอุทยาน เพื่อเป็นที่เสด็จประพาสและให้เป็นที่ประทับของพระเจ้าลูกเธอกับเจ้าจอมมารดา เมื่อพระองค์เสด็จสวรรคต ทว่าพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตเสียก่อน พระราชวังและพระที่นั่งนี้จึงตกแก่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ส่วนตำหนักข้างในที่ตอนแรกจะให้เป็นที่ประทับของพระเจ้าลูกเธอกับเจ้าจอมมารดา ก็โปรดให้รื้อไปสร้างเป็นตำหนักตามวังพระเจ้าลูกเธอแทน 3. พระราชวังสราญรมย์ พระราชวังแห่งนี้สร้างสมัยปลายรัชกาลที่ 4 โดยพระองค์ทรงคาดว่าพระราชวังแห่งนี้จะเป็นที่ประทับในช่วงบั้นปลายพระชนมชีพ หลังจากทรงมอบราชสมบัติให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ หรือต่อมาคือรัชกาลที่ 5 ทว่าพระองค์เสด็จสวรรคตเสียก่อน ภาพ พระราชวังสราญรมย์ ต่อมารัชกาลที่ 5 โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานวังสราญรมย์ให้เป็นที่ว่าการต่างประเทศ เมื่อพ.ศ.
2428 พระราชวังที่หัวเมืองต่างๆ 1. พระราชวังเมืองสมุทรปราการ สร้างขึ้นบริเวณริมแม่น้ำฝั่งตะวันออก จนถึงสมัยรัชกาลที่ 5 ก็กลายเป็นสถานีโทรเลข 2. พระราชวังบางปะอิน ภาพ พระที่นั่งไอสวรรค์ทิพยอาสน์การสมโภชและยกยอดพระที่นั่งไอสวรรค์ทิพยอาสน์เมื่อพ.ศ. 2445 พระเจ้าปราสาททองทรงสร้างพระราชวังแห่งนี้ขึ้น แต่ต่อมาถูกทิ้งร้างเนื่องจากพม่าบุก จนรัชกาลที่ 4 เสด็จประพาสจึงโปรดให้สร้างพระที่นั่งขึ้นองค์หนึ่ง พระราชทานนามให้ว่า พระที่นั่งไอสวรรค์ทิพยอาสน์ตามที่พระเจ้าปราสาททองทรงสร้างไว้ นอกจากนี้ยังมีตำหนักฝ่ายในและพระพลาสำหรับเสด็จประพาสไร่แตงอย่างละหนึ่งหลัง ก่อนที่รัชกาลที่ 5 จะโปรดให้บูรณะครั้งใหญ่กลายเป็นพระราชวังที่เราเห็นในปัจจุบัน 3. พระราชวังจันทร์เกษม พระราชวังนี้เดิมสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงสร้างขึ้น เมื่อครั้งทรงดำรงพระยศเป็นพระยุพราช ก่อนจะเป็นที่ประทับของพระมหาอุปราช ต่อมาไฟไหม้เสียหายในสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ทั้งยังโดนข้าศึกเผาทำให้กลายเป็นวังร้าง ล่วงถึงรัชกาลที่ 4 พระองค์จึงโปรดให้สร้างขึ้นเป็นที่ประทับเวลาเสด็จประพาสกรุงเก่า และในสมัยรัชกาลที่ 5 ที่นี่ก็กลายเป็นที่ว่าการมณฑลอยุธยา 4. พระราชวังท้ายพิกุลที่เขาพระพุทธบาท พระราชวังนี้พระเจ้าทรงธรรมทรงสร้างพร้อมกับบริเวณวัดพระพุทธบาท ใช้เป็นที่ประทับเวลาเสด็จพระราชดำเนินขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาทของเดิมเหลืออยู่แค่กำแพงวังเท่านั้น รัชกาลที่ 4 จึงโปรดให้สร้างพระตำหนักและบ้านเรือนของข้าราชบริพารขึ้นในบริเวณพระราชวังดังกล่าว ปัจจุบันผุพังไปหมดแล้ว 5. พระนารายณ์ราชนิเวศเมืองลพบุรี พระราชวังนี้มีมาตั้งแต่เมืองลพบุรีเป็นราชธานี โดยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชโปรดให้สร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นที่ประทับ ทว่าต่อมาที่นี่ชำรุดเสียหายมาก รัชกาลที่ 4 จึงโปรดให้สร้างซ่อมแซมในสิ่งที่ยังใช้ได้ ก่อนจะให้ทรงสร้างพระที่นั่งที่เสด็จประทับและตำหนักด้านในก็เป็นของใหม่ทั้งหมด ส่วนของเดิมก็รักษาไว้ไม่ได้ทำลาย เหตุที่รัชกาลที่ 4 ต้องทรงสร้างที่นี่เป็นเพราะพระองค์ทรงคิดว่ากรุงเทพมหานคร อยู่ใกล้ทะเลหากมีข้าศึกโจมตีก็จะเอาเรือกำปั่นเข้ามาที่เมืองได้ง่าย จึงต้องมีราชธานีอีกที่หนึ่งคือลพบุรี และสร้างพระราชวังขึ้นที่นี่ 6. พระนครปฐมที่จังหวัดนครชัยศรี นครปฐม พระราชวังแห่งนี้สร้างเนื่องในการปฏิสังขรณ์พระปฐมเจดีย์แม้การเดินทางจะสะดวกขึ้นแต่การเดินทางจากกรุงเทพมหานครมาที่นี่ยังต้องค้างหนึ่งคืนพระองค์จึงโปรดให้สร้างพระราชวังขึ้นที่บริเวณพระปฐมเจดีย์และพระราชทานนามว่า พระนครปฐม 7. พระนครคีรีเมืองเพชรบุรี ภาพ พระนครศรีหรือ เขาวัง เป็นพระราชวังฤดูร้อนที่รัชกาลที่ 4 โปรดให้พระยาศรีสุริยวงศ์ช่วงบุญนาค เป็นแม่กองควบคุมการก่อสร้าง พระราชวังแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ประทับเวลาเสด็จประพาสเมืองเพชรบุรี พระองค์เสด็จประทับหลายครั้งรวมถึงรัชกาลที่ 5 ก็ทรงเคยประทับที่นี่เช่นกัน ทั้งหมดนี้คือ 10 พระราชวังที่รัชกาลที่ 4 ทรงสร้างใหม่ทั้งในกรุงเทพมหานครและหัวเมืองต่างๆ